ใบงานที่ 6 ตัวเก็บประจุและตัวเหนี่ยวนำตอนที่ 2 ในตอนที่ 2 ก็จะเป็นการศึกษาสมบัติในการต่อนำตัวเก็บประจุมาต่อในรูปแบบอนุกรมแล้วก็ขนานว่ามันมีคุณสมบัติในทางไฟฟ้าอย่างไรกันบ้าง ในส่วนของตอนที่2เนี่ยเราก็จะบันทึกค่าต่างๆลงในตารางที่ 2 อย่างแรกก็คือเริ่มต้นด้วยการต่อวงจรในกรณีแรกเราก็จะเรียกมันว่า Single Capacitor ก็คือมีตัวเก็บประจุ 1 ตัวอนุกรมอยู่กับตัวต้านทานอีก 1 ตัวก็คือ 1K ลักษณะการต่อก็จะเป็นตามรูปที่ปรากฏที่นิสิตจะได้เห็นต่อไปนี้ เช่นเดียวกันเราก็จะจ่ายสัญญาณขนาดความ 10 โวลต์ peak to peak ความถี่ 100 เฮิรตซ์ให้กับวงจร แล้วถ้าดูในตารางที่ 2 เดี๋ยวเราก็จะทำการวัดค่าของกระแสแล้วก็แรงดันตกคร่อม ตัวเก็บประจุนั่นเอง นี้ก็จะเป็นตัว ต้านทานขนาด 1 กิโลโอห์ม ตัวเก็บประจุขนาด 1 ไมโครฟารัด เมื่อต่อวงจรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการวัดค่าของกระแสแล้วก็แรงดัน สำหรับวงจรในกรณี Single Capacitor อย่างแรกที่เราทำการวัดก็คือเราจะทำการวัดกระแสก็เป็นไง นำมิเตอร์มาอนุกรมในวงจรแล้วก็ วัดค่ากระแสที่เกิดขึ้นนั่นเอง ตอนนี้มิเตอร์ที่วัดได้ก็จะเป็นค่าของกระแสที่ไหลในวงจร ในกรณีของ Single Capacitor ในตารางที่ 2 นั่นเอง ต่อไปเราก็จะทำการวัดค่าแรงดันตกคร่อมตัวเก็บประจุ เช่นเดียวกันในการวัดค่าแรงดันตกคร่อมตัวเก็บประจุก็จะนำมิเตอร์มาต่อขนานณตำแหน่งที่เราต้องการวัด กรณีนี้ก็จะเป็นกรณีของ Single Capacitor เช่นเดียวกัน ต่อไปเมื่อเราได้ค่าในกรณี series capacitor เรียบร้อย การทดลองขั้นต่อไปเราก็จะต่อวงจรที่เราเรียกว่าเป็น series capacitor วงจร series capacitor หรือวงจรอนุกรมตัวเก็บประจุก็คือเราก็จะนำตัวเก็บประจุ 1 ไมโครฟาราดมาต่ออนุกรมกัน 2 ตัว ก็จะได้รูปวงจรตามรูป เช่นเดียวกันเราก็จะจ่ายสัญญาณขนาด 10 โวลต์ peak to peak ความถี่ 100 เฮิรตซ์ให้กับวงจร แล้วก็จะทำการวัดค่าของ แรงดันแล้วก็กระแสที่ไหลในวงจรนี้เช่นเดียวกัน เมื่อต่อวงจรเรียบร้อย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการวัดกระแส แล้วก็แรงดันตกคร่อมตัวเก็บประจุ การวัดกระแสก็เป็นการนำมิเตอร์เข้าไปอนุกรมในวงจร เช่นเดียวกัน ค่าที่ได้ก็จะเป็น ก็คือแยกวงจรออก นำมิเตอร์อนุกรม แล้วก็ จะได้กระแสที่ไหลในวงจร เมื่อวัดกระแสเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำงานวัดค่า แรงดันตกคร่อมตัวเก็บประจุทั้ง2ตัวก็คือทั้งชุดเลย การวัดค่าแรงดันตกคร่อมตัวเก็บประจุก็จะนำมิเตอร์ไปขนานหรือคร่อม จุดบริเวณที่เราสนใจ ตอนนี้เราสนใจตัวเก็บประจุ ทั้งหมดก็จะคร่อมตั้งแต่ C1 ไปถึง C2 นั่นเอง เราก็จะได้ค่าที่ ตกคร่อมตัวเก็บประจุแรงดันตกคร่อมตัวเก็บประจุตามที่มิเตอร์โชว์อยู่ตอนนี้ กรณีที่วัดเมื่อกี้วัด I แล้วก็ V ค่ากระแสและแรงดัน ก็จะเป็นในกรณีที่เราเรียกว่าเป็น Series Capacitor ก็คือต่ออนุกรม ดังนั้นนิสิตจะมีค่า Z เนาะ Z ก็คือค่าความต้านทาน ดังนั้นความต้านทานก็เป็นไปตามกฎของโอห์มเช่นเดียวกันก็คืออะไร V หารด้วย I ใช่ไหม เราก็จะได้ค่าความต้านทานของชุดตัวเก็บประจุ ส่วน C ก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวจะมีการต่ออนุกรมแล้วก็ขนาน การคิดค่าความจุไฟฟ้ารวมในรูปแบบอนุกรม การต่ออนุกรมและต่อขนาน คิดอย่างไรนิสิตก็คำนวณให้ถูกต้อง เช่นเดียวกันเมื่อเรารู้ค่า C เราก็สามารถหาค่า reactance ของเขาได้ก็เท่ากับอะไร XC เท่ากับ 1 ส่วนโอเมก้า C หรือ2 พาย FC นั่นเอง เราก็จะได้ค่า XC เปรียบเทียบกับค่า Z ที่ได้จากการวัด ก็จะได้ตัวเลขออกมาเนาะ โอเค ดังนั้นเราก็จะเหลือในกรณีของ parallel capacitor การ parallel capacitor ก็คืออะไร นำตัวเก็บประจุมาต่อขนานกัน ขั้วบวกรวมกับขั้วบวก ขั้วลบรวมกับขั้วลบนั่นเอง ก็จะได้วงจรที่ใช้ในการทดลองตามในรูป ส่วนขนาดของสัญญาณก็เช่นเดียวกัน ใส่สัญญาณ 10 โวลต์ peak to peak ความถี่ 100 เฮิรตซ์ เช่นเดียวกัน เมื่อต่อวงจรได้เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะทำการทดลองโดยการวัดค่าของกระแสที่ไหลในวงจร แล้วก็แรงดันตกคร่อมของตัวเก็บประจุทั้งชุด ในการวัดกระแสก็เช่นเดียวกัน นำมิเตอร์ไปอนุกรมเข้าในวงจร แล้วก็ดูกระแสที่วัดได้นั่นเอง เราก็จะวัดค่าของกระแสเมื่อวัดกระแสเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็คือวัดค่าของแรงดันตกคร่อมตัวเก็บประจุ การวัดแรงดันตกคร่อมตัวเก็บประจุก็เป็นไง นำมิเตอร์คร่อมชุดของตัวเก็บประจุที่ต่อขนานกัน อันนี้เป็นกรณีของขนานหรือ parallel capacitor เราก็จะได้แรงดันตกคร่อมตัวเก็บประจุในกรณีต่อขนาน สำหรับในตอนที่ 2 ค่าที่ได้ดูมาทั้งหมดก็จะเป็นค่าในตารางที่ 2 ครบ ทั้งในกรณีที่เป็นตัวเดี่ยวๆหรือ Single Capacitor แล้วก็เป็นตัวที่ต่ออนุกรม Series Capacitor สุดท้ายก็จะเป็นการต่อแบบ Parallel Capacitor นิสิตก็ลองไปศึก คำนวณแล้วก็เปรียบเทียบดูว่าต่ออนุกรมขนาน มันเป็นไปตามทฤษฎีที่เราได้เรียนไปแล้วจริงหรือไม่ แล้วก็วิเคราะห์มา ถัดไปในตอนที่ 3 และ 4 ก็จะเป็นศึกษาสมบัติของตัวเหนี่ยวนำ